ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะเข้าสู่ฤดูฝน ซึ่งจะมีพวกหญ้าขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะ จึงจะมาแนะนำวิธีการทำสารกำจัดวัชพืชที่เป็นอินทรีย์ ช่วยในการลดต้นทุนการผลิตสินค้าทางการเกษตร จะไม่เป็นพิษต่อผู้ใช้ไม่มีสารตกค้างในดิน ไม่ทำให้สภาพดินเสื่อม ซึ่งเป็นสูตรที่ทำและก็มีขายในท้องตลาดทั่วไป วิธีการทำตัวกากน้ำตาลครึ่งแก้ว จุลินทรีย์ตั้งต้นหรือเป็นจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนะครับครึ่งแก้วน้ำส้มสายชู 5% ครึ่งแก้วสุราขาวหรือเหล้าโรง 40 ดีกรี ตัวนี้จะใช้ 1 แก้วเต็มๆเราจะใช้เวลาหมักอยู่ 3 เดือน ก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้นำไปผสมกับน้ำเปล่า เพื่อใช้ในการฉีดพ่นกำจัดวัชพืช โดยเฉพาะคนที่ทำไร่มันไร่อ้อย ไม่ว่าจะเป็นวัชพืชที่ใบแคบใบกว้างจำพวกหญ้าปากคอกหญ้าปากควาย ใช้ในอัตราส่วน 150-200 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับสำหรับสารกำจัดวัชพืชแบบอินทรีย์สูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากรายการแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับในวันนี้ครับจะพามาดูวิธีการทำสารกำจัดวัชพืชแบบอินทรีย์ครับเป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทองสำหรับรายละเอียดและขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำสารกำจัดวัชพืชแบบอินทรีย์นะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่จะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับซึ่งจะมีพวกหญ้าพวกอะไรขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะโดยทั่วไปแล้วเกษตรกรที่จะต้องอาศัยการกำจัดหญ้าโดยการอาศัยสารเคมีนะครับสารกำจัดวัชพืชที่เป็นเคมีวันนี้เราจึงจะมาแนะนำวิธีการทำสารกำจัดวัชพืชที่เป็นอินทรีย์เพื่อที่จะลดต้นทุนและก็ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ ประโยชน์ของสารกำจัดวัชพืชแบบอินทรีย์นะครับก็คือเราสามารถที่จะทำได้เองช่วยในการลดต้นทุนในการผลิตสินค้าทางการเกษตร แล้วก็จะไม่เป็นพิษต่อผู้ใช้ไม่มีสารตกค้างในดินไม่ทำให้สภาพดินเสื่อมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการทำสารกำจัดวัชพืช ซึ่งเป็นสูตรที่ทำและก็มีขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมมาทำนะครับหลักๆเลยก็จะมีอยู่ส่วนประกอบจะมีอยู่ 4 อย่างนะครับเริ่มจากกากน้ำตาลแล้วก็ตัวจุลินทรีย์ตั้งต้น หรือตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวถ้าเกิดไม่มีนะครับก็สามารถที่จะใช้เป็น EM หรือเป็นน้ำหมักผลไม้ต่างๆก็สามารถใช้ได้ตัวน้ำส้มสายชูเป็นน้ำส้มสายชูทั่วไปที่เราบริโภคอยู่แล้วต่อมาก็จะเป็นสุราขาวหรือเหล้าโรงนะครับ40 ดีกรีก็คือเมื่อเราเทียบอัตราส่วนก็คือตัวกากน้ำตาล1จุลินทรีย์ตั้งต้น1น้ำส้มสายชู1แล้วก็ตัวสุราขาวหรือเหล้าโรงเนี่ย2นะครับอัตราส่วนตามนี้แล้วก็กล้วยนะครับ เหตุผลที่เราต้องใช้วัตถุดิบเหล่านี้ก็คือเมื่อเราหมักไปแล้วเป็นเวลา3เดือนแล้วเนี่ยเขาจะทำให้เกิดสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสาร ABA ซึ่งสาร ABA เนี่ยจะเป็นฮอร์โมนพืชอีกชนิดหนึ่งที่มีหน้าที่ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของพืชนะครับเมื่อเราหมักไปแล้วเราใช้ในปริมาณที่เข้มข้นก็สามารถที่จะทำให้พืชเนี่ยตายได้เราจึงอาศัยคุณสมบัติตัวนี้เนี่ยมาใช้ในการกำจัดวัชพืช สำหรับวิธีการทำนะครับเราก็จะนำส่วนประกอบทั้ง 4 อย่างนี้นะครับใส่รวมกันนะครับตามอัตราส่วนที่เราได้กล่าวไปแล้วเอามาใส่ในภาชนะหมักตัวกากน้ำตาลครึ่งแก้วนะครับ กากน้ำตาลครึ่งแก้วจุลินทรีย์ตั้งต้นหรือเป็นจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนะครับอีกครึ่งแก้ว ต่อไปก็จะเป็นน้ำส้มสายชูนะครับน้ำส้มสายชู 5% ครึ่งแก้ว ต่อไปก็เป็นสุราขาวหรือเหล้าโรง 40 ดีกรีนะครับตัวนี้จะใช้ 1 แก้วเต็มๆ จากนั้นเราก็จะทำการปิดฝาแล้วก็เขย่าเราจะเขย่าเพื่อให้กากน้ำตาลเนี่ยละลายให้ดีนะครับ หลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับอากาศค่อนข้างที่จะเย็นซึ่งจะเป็นขบวนการของการหมักเราจะใช้เวลาหมักอยู่3 เดือนก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ ในขณะที่เราหมักนะครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเปิดฝาหรือมาเขย่าเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นของเหลวด้วยกันทั้งหมดนะครับเขาก็จะสามารถที่จะละลายตัวแล้วก็ผสมกันเข้ากันได้อยู่แล้วนะครับ สารกำจัดวัชพืชอินทรีย์สูตรนี้นะครับเมื่อเราหมักได้เป็นระยะเวลาที่สามารถนำไปใช้งานได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้จนกว่าจะหมดนะครับ สำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับเมื่อเราหมักได้ระยะเวลา3 เดือนตัวนี้เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เหมือนกับยากำจัดวัชพืชหรือสารกำจัดวัชพืชทั่วไปซึ่งเราจะนำไปผสมกับน้ำเปล่าเพื่อใช้ในการฉีดพ่นกำจัดวัชพืชนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำไร่มันไร่อ้อยพื้นที่กว้างๆจะต้องทำตัวนี้นะครับเพื่อที่จะใช้งานซึ่งอัตราส่วนในการใช้งานเนี่ยเราจะใช้ในอัตราส่วน 150-200 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับสำหรับการใช้งานนะครับเราก็จะผสมน้ำและฉีดพ่นให้ทั่วนะครับให้ทั่วทั้งใบของวัชพืชที่เราต้องการที่จะกำจัด ตัวนี้สามารถที่จะกำจัดวัชพืชตามไร่ตามคันนานะครับหรือตามสวนผลไม้เนี่ยได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นวัชพืชที่ใบแคบใบกว้างก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นจำพวกหญ้าป่าคอกหญ้าป่าควายหรือเป็นพวกขัดมอนอะไรก็สามารถใช้ได้นะครับตัวนี้เหมือนกับสารกำจัดวัชพืชที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านทำไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังหรือเป็นสวนผลไม้ที่มีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างไม่สามารถที่จะใช้เครื่องตัดหรือต้องการที่จะกำจัดวัชพืชที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับท่านก็สามารถที่จะนำเอาสูตรทำสารกำจัดวัชพืชสูตรนี้ไปทำแล้วก็ใช้งานได้นะครับเพราะว่าสูตรทำสารกำจัดวัชพืชอินทรีย์สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่เขาทำขายตามท้องตลาดทั่วไปในการนำไปใช้งานเนี่ยก็จะไม่มีพิษไม่เป็นพิษต่อผู้ใช้งาน ไม่มีสารตกค้างไม่ทำลายสภาพดินและก็ยังเป็นสารบำรุงดินอีกต่างหากนะครับสำหรับสารกำจัดวัชพืชแบบอินทรีย์สูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ